ถ่ายแล้ว
อ้าวมาแล้ว มันไม่ใส่จานมาเล่า
กลัวหน้าเละเละขนาดไหนคิดดูเถอะ
โหยน่ารักจุงอ่ะ
คนซีดเลย
เด็กๆยาเด็กๆยา
เอาอันนี้วางไว้ข้างบน
ผ้าเยอะแหละจูเนียร์ไป
อือหือ
บ้าเปล่าไม่ได้ถ่ายนี้ถ่ายเดียว
เอาสิ
อ้าวเอาจุดไฟอ
ไปอยู่ข้างหุลังแม่แอม
้ยไม่ได้ถ่ายเลยพี่ติเอาไปถ่ายก่อนดิเอ๊ะถ่ายวิดีโอหรอกอะ
เอาอันนี้ไว้บนนี้ได้ป่ะ
ถ่ายภาพนิ่งก่อน
ใช่เอง
โอ้โห
เอาสิไปอยู่หลังแม่แอมดิ
น่ารักจุงเบ
ไปอยู่ข้างหลังแม่แอมนู้นปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
ย ให้อะไรเนี่ย Happy Birthday แอลฮูอีกต่างหาก
จูเนียร์จูเนียร์ไปยืนตรงนู้นลูก
โอ้โห Happy Birthday แอลฮูแอลฮูคนใครคนนี้นี่เอง อายุเท่าไหร่แล้วคะ
31
โอ้โห เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ
เยี่ยวเหรอ
ใช่
ใครถ่ายรูปนตีถ่ายรูป
โอ้ยกองพังเลย
แอลฮู
ออกมาหา
แรงตรงนี้แหละ
เดี๋ยวก่อน
จูเนียร์ไม่เอาเดี๋ยวให้คนมา
พี่เชียร์ <laughs> จูเชียร์จุ๊บ
พี่เชียร์มากเกินไปแล้วนะ
เชียร์จุ๊บ เชียร์จุ๊บกล้องตลอดนะแอนน่ะไม่ได้ตลอดตลอด
Happy birthday to you
เดี๋ยวเจนนี่มอง
Happy birthday
มองกล้องดิ
เออถ่ายกับแม่มั่ง
มองกล้องมองกล้อง
เชียร์บังคนอื่นเขานะลูก
to you เอ้ว
เอยมาผูกโบยมานี่ป้าผูกให้มานี่
เจนี
วันเกิด่แน่วันนี้
วันนี้มันอ้าวเอา
วันเกิดแน่เอล
ว่ายังไงครับ
วันเกิดแน่เอลวันนี้
โอเคพี่เชียร์เป็นพิธีกรใช่ป่ะจูเนียร์เป็นพิธีกรใช่ป่ะ
ไม่ใช่
วันนี้วันเกิดใครคะ
วันเกิดแม่แกครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งถอยหลังไป
มาช่วยมา
ไม่ใช่วันเกิดตัวเองนะจูเนียร์
ใครไม่เป่าต้องโดน
เจนนี่ วันเจนนี่
เอาเค้กมั่ง
ถ่ายเค้กมั่ง
แม่เอล แม่เอล
วันเกิดฉัน
เล็ดมากค่ะ เดี๋ยวเพิ่งอย่ามาจับอย่ามาจับ
อ่ะเกาะแม่ไว้
แม่เอท่านนะ
เอียงมา
อ้าว
เอียงมา
เอาไปให้พี่เอสจุดเทียน
ท่านนะเอถ่ายรูปเสร็จแล้วให้เล่นเกมนะ
เดี๋ยวเด็กๆร้องเพลง จ้า
เออต้องเอียงตัวมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออ
จ้า
เดี๋ยวเอาใหม่
เอารอ
พี่เชียร์ซ้อม
วันเกิดแม่วันเกิดแม่ตรงกับวันเกิดมันเป็นพอดี ชาม
อ้าวร้องเพลงเริ่มยืนตรงนี้เนาะ นะโมตาสะ
ไม่ใจ
ไม่ใช่เหรอ เป๊ะร้องผิดปะ
พระเอกอันหนึ่ง
ตั๊กแตนวิ่งผ่านไฟ
ใครทำดับ
<laughs> ไม่ไงหลัง
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยพัดลมเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพ่อเฮ้ยพ่อ
พ่อปิดพัดลมแป๊บหนึ่งพ่อหันพัดลมมาทางนู้นก็ได้
เฮ้ยพ่อเขาลงมาทางพ่อดิ มีเฮ้ยพ่อด้วยนะ
อ้าว
อ้าว
ออมสินเป่าเค้ก
มาเร็ว
ออมสินไม่เป่าไม่ใช่ของเราลูก
ไม่ดับ
ดาวมันเดี๋ยวไม่สวย
เดี๋ยวไม่สวย
เดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวมันมืดอาเจนี่มา
แม่ตั๊กแตนไปนี่
อ้าวเอาแม่แอนไปตรงนู้น Day to you พี่อมสินน้องพี่เชร้อง
Happy birthday Happy
Birthday to you
อ้าว
Happy birthday Happy birthday
Birthday to you.
Happy birthday
Birthday to you
ตบมืออย่างเงี้ยเดี๋ยว
ออมสิน
แล้วพี่แอ๋วก็ต่ำลงแล้วเอาสิ
เออออมสินอย่าไป
ออมสินมันอยากโดนไง
อืม
เอาใหม่อีกรอบเดียวพอแล้ว
Happy birthday Happy
อ่าอธิษฐานอะยัง Day to you Happy birthday to you Happy birthday to you เอาอธิษฐานก่อน
เอออธิษฐานยัง
เฮ้ยพี่เชียร์อยา
ไม่ใช่ ให้แม่
เอาใหม่เอาใหม่
เจนนี่เดี๋ยวไม่ผมเจนนี่
อ้าว
นี่ดูไม่ดูไม่ดูไม่
เอออธิษฐานกับแม่ก่อนไหว้แบบเนี้ย
นี่นี่นี่ พุ่ง เฮ้แบบไปเบอร์
ใครจะเป่าบ้างนะ ใครจะเป่าบ้างอย่าเพิ่ง
พี่เชียร์ได้เพิ่ง
นับหนึ่งสองสามก่อน
อ้าว
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
ยังไม่จบอธิษฐานไม่จบอ้าวหนึ่งสองสามอ้าเป่า
อธิษฐานเสร็จยัง หนึ่งสองสามเจนนี่เป่า
น้องวัน
เจนนี่อดเป่าเลยไม่ได้เป่าเจ้ากระดอกเจนนี่เป่าปะ เอาใหม่
เอาใหม่เสร็จแล้วละบ้าเป่ากันไปเถอะ
ไม่ใช่อยากเป่าอ่ะ
สองรอบพอนะเดี๋ยวเค้กละลาย
เค้กน่ารักจุงเบยอ่ะเดี๋ยวเพิ่งตัดนะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
โอ๊ยจูเนียร์เอาอีกแล้วทำไมชอบเห
แอนแล้วปิดยังไง
ยียบแต่เล็บฉัน